ป้ากังนำสไตล์ Hey sexy lady เต้นด้วยกันตอนนี้ รู้สึกถึงจังหวะ ปล่อยตัวไปกับเสียงเพลง
กันนะ อร่อยมากเลย ขอบใจนะ สดชื่นจริง
ดูวิวนั่นสิ ในที่สุดเราก็มาถึงเยลโลสโตนแล้ว มันสวยงามมาก
ไปเอาอะไรบ้างคะ ไปเอาอะไรบ้างที่สิดา แล้วคุณพระช่วย นั่นมันรูปปั้นนี่นา ว้าว ดูนั่นสิคะ
อร่อยมาก อะไรนะช่วยด้วย
มองไปที่อูฐ
นี่คือความลับความงามของฉัน นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะม คุยกันเรื่องความสุขและการดูแลตัวเองนะคะ
นี่เป็นสัตว์ที่น่ารักที่สุดแล้วนะ